สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมจุดเย้ยเว เฮ้ยชึบสวัสดีครับทุกคนชาว Discord และชาวเดียสามทุกท่านนี่กับผมศาสตราจารย์ Glock นะครับจำผมมาได้หรือเปล่าครับแหม เอาเลยนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนี้เราได้สอนการฟรีไมค์ครับวันนี้จะมา เราเรียกว่าไงเราจะมาสอนนะครับ ป้องกันนะครับหรือเรียกว่าตำราป้องกันการฟรีไมค์นะครับที่ทุกคนต้องเจอแน่นอนใน Discord นะครับผมและผมเนี่ยครับก็มีตัวอย่างให้ทุกคนนะครับคือวิธีการป้องกันเนี่ยให้ทุกคนถึงห้าข้อเลยทีเดียวเลยคือห้าข้อนี้ต้องเจอแน่นอนนะครับใน Discord นี้ไม่ต้องกลัวครับในราชอาณาจักรนี้คือทุกคนต้องเจออย่างแน่นอนครับ นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรนะครับวันนี้ไม่พูดเยอะครับวันนี้เราจะ พาเข้าหัวข้อโดยเร็วนะครับเพราะว่าเราง่วงนอน มาครับอันแรกนี้ผมจะมาสอนผมจะมาสร้างภูมิคุ้มกันให้ทุกคนเองนะครับไม่ต้องกลัวครับทุกคน ถ้าผมยังอยู่นี่ทุกคนป้องกันได้ครับคือนี่นี่ครับคือสมมุติว่าเนี่ย เรายกตัวอย่างด้วยการที่เราลง วี ซี นะครับพอเราลง วี ซี ไปปุ๊บเราลงไปแบบสวัสดีครับพี่เขาจะสวนว่านะครับสวัสดีแม่มึงอะงงเลยครับใช่ไหมครับงงแบบเหวอเลยครับอะไรอะคือเรามาสวัสดีคือเขามาด่าแม่เรานี่คือยังไงครับคืองงเลยใช่ไหมครับจริงๆคนต้องทำเนี่ยคืออะไรครับคือเราต้องถามครับเราต้องตั้งคำถามนะครับว่าอยากรู้ครับว่า เขาด่าแม่เราทำไมเราก็ต้องผมคุยกับพี่ครับแล้วแม่ผมมาเกี่ยวอะไรครับเนี่ยนี่ครับแล้วเขาก็จะ มาอีกแล้วนะครับเพราะว่าก็แม่มึงเป็นกะหรี่อ่ะแม่กูเป็นกะหรี่แม่กูเป็นกะหรี่ตอนไหน What the fuck แม่กูเป็นกะหรี่ตอนไหน ฮะไอเซียวแม่กูเป็นกะหรี่ตอนไหนพูดแล้วกูขึ้นนี่ไอ้เหี้ยนะครับเราต้องถามเขาพี่ว่าอะไรครับแล้วแม่ผมไปเป็นกะหรี่ตอนไหนพี่รู้ได้ไงครับเขาจะสวนไปว่าอะไรครับสวนไปว่าอะไรเขาสวนว่าก็กูไปเย็ดแม่งมาอ้าวไปเย็ดแม่กูซะแล้วอะไรอ่ะไปเย็ดแม่กูตอนไหนนี่นี่ครับทุกคนเจอแน่นอนครับเราก็ต้องตั้งคำถามตั้งคำถามไปเรื่อยจนกว่าแม่งจะรำคาญแล้วแล้วแม่งจะปิดปิดไมค์เราเองอ่ะแม่งปิดไมค์เราแน่นอนคุณเชื่อผมคุณไปโต้วาทีกับเขาเลยนั่งโต้วาทีกับเขาแม่งปิดไมค์แน่นอนครับปิดไมค์เราแน่นอนไม่ต้องกลัวทุกคน อย่างที่สองนะครับคือป้องกันการ boost ไมค์ครับทุกคน boost ไมค์นี่ทุกคนต้องเจอนะครับในวงการฟรีไมค์นี่มีแน่นอนครับมีทุกที่ครับผมแต่คือที่ผมจะสอนนี่ป้องกันพวกเรื้อนนะครับ ก็คือเขา boost ไมค์เนี่ยนะครับ คือเวลาแม่ง boost นี่คือแบบเขาเรียกว่ายังไงครับทุกคน เหมือน คุยคุยด้วยเครื่องคิดเลขอ่ะแบบสังกะสีตีกันอ่ะแบบปุ๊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 บคือกูงงมากคือมึงเป็นเหี้ยอะไรกันมึงเป็นอะไรกันคือมึงเพื่ออะไรมึงทำเพื่ออะไรเนี่ย คือมันมันแบบคนอื่นเขาคุยกันปกติมึงแบบ เปิดเสียงสังกะสีเพื่อเพื่อมึงทำเพื่อ มึงทำเพื่ออะไรมึงเปิดเสียงสังกะสีบินแล้วก็ไปตีกันไปตีกันมานี่คืออะไร ไซโคลนสแลชทอร์นาโดคือยังไงแบบ มันเท่เหลือเกินนะวิธีการแก้ไขตรงนี้เนี่ยก็คือเราต้องปิดเสียงแม่งไปเลยครับปิดเสียงครับไม่อย่าไปสนใจครับคุยไปก็คุยไม่รู้เรื่องครับเหมือนคุยกับเครื่องคิดเลขครับคุยกับคุยกับสังกะสีอ่ะ คุยแบบสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่ไหวครับคุยไม่รู้เรื่องครับหูจะแตก อ่ะครับข้อต่อไปนี่ก็คืออ๋อนี่ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องเจอนะครับคือผมเปิดมานี่คือผมเห็นเลยนะครับในบทนี้คือผมเคยเจอมากับตัวแน่นอนนะครับคือนี่เลยครับ
Chipmunk ครับทุกคนจะเรียกเขาว่า chipmunk ครับ
เขาเรียกว่าไงครับปลอมเสียงใช่ไหมอ่าคือเข้าห้องไปนี่คือยังไงครับยังไงครับคือคุณเข้าไปแรกๆนี่คุณไม่รู้ครับว่าใครใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่พอเขาพูดนะครับคุณจะทำหน้าแบบเริ่มงงแล้ว what the fuck อะไรอ่ะทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นอ่ะคือกินนกหวีดเข้าไปอ่ะครับคือหรือยังไงครับพวกคุณเป็นอะไรกันทำไมชอบใส่เสียงคุยกันครับคือไม่ครับไม่ภูมิใจกันครับที่มีเสียงของตัวเองนี่คือยังไงครับคือมันต้องใส่เสียงอยู่ตลอดเวลาเวลาคุยนี่คือมันเป็นยังไงครับคือยังไงครับต่อหลอดลมกระรอกมาครับทำไมเสียงพวกคุณถึงได้เป็นงั้นครับวิธีป้องกันนี้ไม่ยากเลยครับคือลดเสียงมันให้เหลือน้อยที่สุดครับเพราะเสียงนี่มันแสบรูตูดรูขุมขนมากเหลือเกินคือแทบจะคุยกันไม่ได้เลยครับคือถ้าแม่งปรับแบบให้มันแหลมอะคือทุกคนแบบแสบหูอะแบบคุยคุยกับกระจกอะคุยกับกระจกขูดกับมีดอะไอ้เหี้ยแบบพวกมึงเสียงแม่งแบบโอ้โหหูจะแตกไอ้เหี้ยไม่ใช่หูจะแตกรำคาญหูมลพิษหูชิบหายเลยไอ้เหี้ยไอ้ประเภทแบบพวกมึงเนี่ยนะเอาละครับต่อไปเรามาถึงข้อที่สี่แล้วนะครับข้อที่สี่นี่คืออ่าตัวบัฟฮะอ่าทุกคนงงนะฮะตัวบัฟคืออะไรอ่างงกันละสิตัวบัฟตัวบัฟนี่คือสมมุติว่าเราจะยกตัวอย่างมาสองตัวอย่างนะครับโดยผมเนี่ยจะเอาน้องฟิล์มมานะครับน้องฟิล์มนะครับน้องฟิล์มนะครับคือสมมุติว่าน้องฟิล์มเนี่ยกำลังด่าอยู่ครับจะมีคนครับเสียงแทรกข้างหลังเฮ้ยคุยฟึบฟึบเฮ้ยกระจอกเฮ้ยได้แค่นี้หรอเฮ้ยกล้าเบ้าจะมีเบ้านี่นี่เขาเรียกว่าตัวบัฟครับตัวบัฟเพิ่มพลังเพิ่มพลังความเร็วให้ปากครับไม่ใช่เป็นไงมีตัวบัฟนี่เพื่อนนี่แบบด่ารัวขึ้นไม่รู้หรือยังไงนะครับแต่คือต้องบัฟไปก่อนคือเป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ต่อทีมนะผมมี buff support เขาเรียกเขาเรียก support แล้วอย่างนี้เขาเรียก support นะผมวิธีการเลยครับพวกนี้นี่ถือว่าเป็นพวกมีสมองครับพวกตัวบัฟเนี่ยเราจะถือว่าเป็นพวกมีสมองนะครับเราเนี่ยครับจะปิดเสียงพวกที่นั่งด่านั่งใส่เสียง chipmunk เลยครับแต่พวกที่นี้ไม่ต้องสนใจครับคุยกับตัวบัฟครับทุกคนตัวบัฟนี่คุยรู้เรื่องครับเพราะมันไม่บึ้ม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 นะครับเพราะมันไม่ทำอย่างนั้นครับมันไม่ทำอย่างนั้นครับมันมันมันพูดนะครับมันพูดรู้เรื่องครับเราก็คุยกับตัวบัฟเลยครับอย่าไปสนใจพวกนั้นครับนะครับไอ้พวกข้างบนมันก็จะร้อนรนกันเองแบบเออปิดไมค์กูไอ้เหี้ยไม่กล้ามีกับกูไม่ครับจริงๆเราคุยกับมันรู้เรื่องเราแค่อยากคุยกับคนที่รู้เรื่องเฉยๆครับแค่นั้นครับจริงๆครับนี่ครับจริงๆครับเอาละครับสุดท้ายครับเรามาถึงข้อสุดท้ายครับคือข้อที่ห้าครับ Award of Free Mic ข้อนี้นะครับคือพวกคิดไปเองครับยังไงครับคิดไปเองคือเขาเนี่ยนะครับอยากจะด่ากับคุณนะครับแต่คุณเนี่ยไม่อยากจะด่ากับเขาครับคือมันมันเสียเวลาครับคือมันไม่ใช่สิ่งที่พวกกูจะต้องมานั่งทำกันครับคือมันแบบมันคือมานั่งด่ากันสองสามชั่วโมงนี่ผมก็ว่าแบบเพื่ออะไรเหมือนกันครับผมผมก็คิดแบบพวกคุณนั่นแหละครับเขาจะพูดว่าอะไรครับไม่กล้ามีกับกูนะไอ้เหี้ยนี่ก็โหลนะครับบอสครับ ใช่ไหมครับ อันนี้คือมันคิดไปเองนะครับฝากบอกพวกที่ประเภทที่ทำตัวอย่างนี้ด้วยนะครับอย่านะครับอย่านะครับไม่เอานะครับ ใน Discord นี่ไม่เอานะครับไม่ไม่เอานะครับไม่ไม่อย่าอย่าอย่าทำครับ คุณเนี่ยคิดไปเองนะผมคิดคุณเนี่ยแบบคิดไปเองแบบโอ้ยไม่กล้ามีกับกูไม่ครับเขาเขาเสียเวลาครับคือเขาอาจจะเห็นว่าคุณนี่ด่ากระโหลกมากนะเออแบบกระโปกเกินกระโปกเกินที่จะมาสู้กับกูเขาก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าครับคือนั่งปั่นคุณน่าจะสนุกกว่าเยอะครับนั่งปั่นคุณน่าจะสนุกกว่าการแบบมานั่ง ใส่คุณอีกนะครับจริงครับจริงอันนี้อันนี้คือจริงเลยนะครับอันนี้คือผมพูดจริงๆครับว่า คนที่ชอบคิดไปเองนี้เลิกได้แล้วนะครับเลิกนะครับเลิกทำนะครับไออารมณ์แบบนะครับปิดไมค์กูมิวไมค์กูไม่กล้าคุยกับกูไม่กล้าด่ากูไม่กล้านู่นไม่กล้านี่ไม่กล้าเหี้ยอะไร มึงเป็นอะไร มึงต่อยกับพวกกูอยู่เหรอ ทำไมมึงเอามีดมาปาดคออยู่ไงไม่กล้ามีอะไรของมึงเนี่ยปัญญาอ่อนมากครับ จริงครับปัญญาอ่อน อันนี้จริงเลยครับทุกคน คือมันมันหมดยุคที่คุณจะต้องมานั่งกันแบบว่า ด่ากันสี่ห้าหกชั่วโมงแล้วครับคือมัน มันเก่าแล้วนะทุกคนมันเก่าแล้วพอได้แล้วครับไอ้คิดไปเองเนี่ยเออนะ ก็นี่นะก็น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ถามว่าทำไมผมหายไปนานก็เอา พอดีมีคนลงคลิปแทนผมนะก็อะไรใช้ปอดสี่ปอดในการด่าสักอย่างครับก็ไปหาดูอันนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้พาดพิงใครนะไม่ได้พูดเฉยๆนะครับ นี่พูดเฉยๆนะครับก็เออไม่ไม่ค่อยอยากจะลงคลิปเท่าไหร่ว่าแบบขี้เกียจแล้วก็บวกกับมีคนลงแทนแล้วนะครับแต่เป็นช่องอื่นนะนะครับเออนะ เอาละนะครับสุดท้ายนี้นะครับใครที่คิดถึงผม และ Pranin และเด็กใหม่อย่างน้องฟิล์มบิบ้าอะไรนี่แหละครับก็คือ อย่าลืมไปเจอกันที่ Discord นะครับดิสนะครับซีซั่นสิบ Bio Friend นะครับดิสนี้นะครับเป็นดิสที่ ที่เรียกว่าเป็นดิสที่ไม่มี ไม่มีพวก ที่ผมกล่าวไปข้างต้นแน่นอนนะครับ แน่นอนครับอันนี้คือผม confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแน่นอนครับคือแอดมินดูแลดีนะครับ ผม
Buddy joined your channel.
เฮ้ยไออาร์มกูอัดเสียงอยู่ไอ้เหี้ยคุย เพื่ออะไรเนี่ยอาร์มฮัลโหล แล้วกูจะลงคลิปอาร์มเอ้ย
Hello YouTube
อ๋อ
Hello YouTube
เพื่ออะไรอาร์ม
Hello YouTube
มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย
Facebook
เฟซบุ๊กอะไรอาร์มโหอาร์มไออาร์มกูอัดเสียงอยู่